สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ
วันนี้กินต้นมะละกอนะคะ
วันนี้ได้อะไรกินนะคะ
ต้นมะละกอค่ะ
โอ้ ส้มตำนะคะพี่น้องแกงพะแนง
ครับ อ๋อ
ฝีมือยายแสงนะคะฝีมือยายแสงทุกอย่างเลย โอ้ โอ้จักรยานอีหยังนี่ จักรยานไฟฟ้าบ่ โอ้
เอาไอ้นี่นะมันนี่เนี่ย
นี่จักรยาน
เอาเหี้ยหูเรา เอาเต้นมันมาส่ง
พ่อเพิ่นมาหา น้องบัวบาน พ่อน้องบัวบาน
บอกว่ามัน
มาหาน้องบัวบานขี่จักรยานมาอวดน้องบัวบานแล้ว แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่
ไปอยู่กับผม
สุดยอดเลย มื้อนี้ ถ่ายให้แม่ๆได้ดูทุกวันเลยนะคะ ว่าวันนี้อาหารเมนูยายแสงมีอะไร มี ส้มตำกุ้งสด แกงพะแนง โอ้อันนี้ก็ ขนมจีน
อันนี้ยัง
นี่พะแนงหมู คุณยายโอ้โห สุดยอดนะคะเมื่อวานนี้คุณปู่ก็ให้100คะแนนเต็มแล้ววันนี้ ให้11คะแนนเลยค่ะ คุณยาย โอ้101คะแนนนะคะ11คะแนนนะจันแม่ควานก็ได้ขออภัยด้วยนะคะ คุณยายแกงเสบมากๆเลย ตักกินกันสุขสุขคนนะคะ กินคนละที่คนละเด่นไป นั่งกินหมองนี้แน่ กินหมองหันแน่ อยากกินน้ำบ่ชื่นใจ อยากกินน้ำบ่ลาอยากกินบ่ ฝีมือยายแสงนี่สุดยอดนะคะ ควานช้างที่ซุ้มเขียว รักและเอ็นดูท่านมากๆเลย เพราะว่าท่านเป็นคนที่มีเมตตาใจดีกับชาวช้างทุกๆคน ที่อยู่ในซุ้มเขียวนะคะ ดูแลทุกอย่าง อู้ โยนหยังล่ะโยนหยังโยนหยาใส่ให้กินน้ำแน่ อยากกินส้มตำตีลูกหลานอยากกินส้มตำตี อีหลาอยากกินส้มตำบ่ ดูน้องนาโนอยู่ทางโน้นนะคะ น้องนาโน แซ่บครับ แซ่บได้ดีแซ่บแซ่บเมื่อกี้ไม่กินไปมด เขาเป็นจานแล้ว นี่คนนี้อ้วนคักอ้วนแน่ ตั้งแต่คุณยายเสงมาอยู่ อ้วนขนาดมื้อนี้เมนูใหม่ มีแต่คนตักข้าวคนละถ้วยสองถ้วย มีแต่คนอร่อยนะคะฝีมือยายเสง โยกันอ่ะโยกันโยกัน โยกัน น่าชื่นใจ อีหละอยากได้หยังลูก เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ขอ เอ็กเอ็กกันเอ็ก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  หาน้องมาหน่อย อีหละนาโน หละได้หยังกินลูก ไอ้ย่าเอ้ยกินยาติลูกหลาน ไปกินส้มตำกับแม่บ่น้องนะโน หนูไม่กินโอ้ยเครียดให้แม่แล้วบ่อยากกิน เอาหยาโยนใส่เป็น หนามาแล้ว อยู่กับเจ๊ไพนะคะเจ๊ไพไม่ทำอะไร น้องนาโนเพราะว่าเกรงใจเจ๊ลำพูน ลูกสาวเจ๊ลำด้วยนะคะนี่ ดูดนมเจ๊ลำพูนตั้งแต่บนรถ หนูใส่หนามาด้วยค่ะ หนูสวยไหมคะแม่แม่คะหนูน่ารักไหมคะนี่เบิ้ง เอาหยาไปเฮ็ดหนามานะคะพี่น้อง หักกัน แต่ถ้าน้องบัวบานอยู่ใกล้ตรงนี้ไม่ได้นะคะน้องบัวบานบ่ถือกัน บ่ถือกันกับเจ๊ไพ่ แต่กับน้องนาโน่นี่บ่เป็นหยังดูนะคะโอ้ยรักและเอ็นดูน้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งหักน้องนาโน่เบิ่ง ถ้าน้องบัวบานนี่บ่ได้เลยค่ะรังแกลูกชายเจ้าของ แต่ลูกคนอื่นบ่เป็นหยัง เกรงใจเจลำพูน ลุงสมพรนะคะเอาเชือกมาผูกไว้ เพราะว่าเล่นโซ่ดัง เพิ่นเป็น เพิ่นกลุ่มครองในซุ้มเขียวนะคะ โซ่ เอาโซ่มาผูกก็จะตีโซ่ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเชือกนะคะเปลี่ยนเป็นเชือก เบิ่งอะไรเห็นยังนี่
กล้วยสังวี100กล้วยสังวี100หน้าทางมัด100หน้าทางมัด100แถว
โอ้เสียงคุณยายแสง เดี๋ยวมาถามคุณยายก่อนคุณยายกินข้าวยัง
กินแล้วกินแล้วค่ะ กินแล้วกินคนเฮ็ดต้องกินก่อนหมู่กิน
กินแล้ว คุณยายมีแต่คนชมคุณยายเลยยกนิ้วสุดยอดเลย
วันเดียว ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณยายเพื่อนบอกว่าคุณยายนี่เฮ็ดอาหารแซ่บมากๆเลย
ค่ะ อร่อยค่ะ คุณยายนั่นเด็กถามป้าเบิ่งไปแล้วป้าว่าอัน
นี่หน้าตาคุณยายนะคะสดใส
ค่ะ
สดใสขาวมากเดี๋ยวนี้ขาว
อันป้าว่าแซ่บเดี๋ยวมื้อแลงขอเนเด้อว่าซั่น
แต่ก่อนคุณยายดำเดี๋ยวนี้หน้าตาสดใสสดชื่นมากๆเลย
เฮ็ดงานในโฮมแม่
เหตุงานในห่มนะคะบ่ได้ตากแดดเนาะคุณยายเนาะ อันนี้มาเบิ่งคุณแม่เพิ่นสิเฮ็ดหยังแม่เฮ็ดหยังนี่แม่ เฮ็ดหยังนี่
ยากิน
บ่เสือกนี่ไหม
โอ้ยถ้าผูกแขนไป
วาย
อ๋อ
FC
อันนี้นะคะฝ่ายไว้ผูกแขน ผูกแขนนะไว้ถ้าผูกแขนคุณแม่ FC มาเยี่ยมซุ้มเขียวนะคะ มาผูกแขน กินข้าวแล้วติพ่อ
กินแล้ว
แซ่บบ่คะมื้อนี้อาหารมื้อนี้แซ่บบ่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่สุดยอดสุดยอดคุณยายแสงเฮ็ดอาหารได้สุดยอด
ได้ผ่าน
ผ่านนะคะคุณปู่ให้ผ่านแสดงว่าเพื่อนนี่แซ่บฝีมือของคุณยายมากๆเลย เพราะว่านานๆคุณปู่จะได้ ให้100 คะแนนแม่บ้านนะคะ เพราะว่าคนแก่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิกินอาหารยาก เผ็ดก็ท่านก็ไม่กินนะคะ เค็มท่านก็ไม่กิน แสดงว่าคุณยายแสงนี่ทำอาหารอร่อยมากอู้อีหลานาโน่ คือ <laughs> คือกลาง คักจักองศาลูกเอ้ยคือกลางคักแท้ลูกละแม่ สวัสดีค่ะก่อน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  สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนดู บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด บ่อยากเฮ็ดสวัสดีค่ะก่อนเร็ว ถ้าไม่มีกล้วยไม่ทำนะคะพี่น้อง ถ้ามีกล้วยมาแลกนะคะถึงจะทำ อู้ดูน้องบัวบาน โอ้บึง ขาไม่หวยบ่ หวยออกบ่ ละ แลกแล้วแลกกล้วยแล้วเอ้ยเอ้ยเอามาให้แม่ละ เอ้ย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  เอ้ย เอ้ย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  น้องนาโนนะคะมีความสุขมากๆมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าได้ออกกำลังกายนะคะ แต่เช้าเดินมาอยู่ก็ ออกจากที่ออกจากหมองอยู่ในเพิ่นกระมวลนะคะ เด็กน้อย คลิปนี้แม่ควานเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณทางโครงการ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เขามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ครอบครัวน้องพวงพูน Channel ได้ด้วยจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ